สวัสดีครับผมพี่น้องสุผู้สุคนนาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมมาละครับผมเว้าภาษาบ้านๆครับมื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์เอาสมเด็จหลวงพ่อคูณอีกรุ่นมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเป็นสมเด็จปริสุทโธ เหนือเกสร ร้อยแปด ฝังตะกรุด หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสก สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นสมเด็จ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ สร้างที่วัด เจริญพจน์อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาสมเด็จ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปลุกเสกสมเด็จปริสุทโธ วัดเจริญพจน์ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นพระที่สวยงาม อีกรุ่นครับเป็นสมเด็จที่ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง วัดเจริญพจน์ครับวัดเจริญพจน์อำเภอโนนไทยถ้าผมจำบ่ผิดอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา เป็นสมเด็จที่ สวยครับสวย ฝังตะกรุด สามกษัตริย์ เกศ ไม่ทะลุซุ้ม สวยๆเลยครับ สมเด็จไกเซอร์หรือบ่ไกเซอร์บ่ บ่ไกเซอร์แล้วครับเนาะหัวใหญ่เนาะ สวยครับถือว่าเป็นสมเด็จที่สวยงาม ผมไปพบไปเจอก็ได้เช่ามาเหมือนเดิมครับราคา ต่อรองกันได้ครับราคาต่อรองกันได้ ก็เลยเอามาให้ชม เอามาให้ศึกษาเอามาให้ดูด้วยกันครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นครับมีมากมายหลายรุ่น หลายรุ่นอีหลีครับ ไปพบไปเจอกสิได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณเนาะครับเนาะผมศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณผมก็สิเก็บสะสม มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับไปพบไปเจอหม้องใดที่ น่าน่าเช่าน่าบูชา คือไปพ้อสวยๆก็สิ หามาเช่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับ มื้อนี้ก็ดูสมเด็จ สมเด็จปริสุทโธ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ ออกวัดเจริญพจน์หลวงพ่อคูณ ปลุกเสกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อธิษฐานปลุกเสก เป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชา เป็นอย่างยิ่งครับเป็นพระที่ ค่อนข้างสวย น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นปีที่ลึกๆครับ พระองค์นี้สร้างในปีลึกๆคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็อยู่ในยุคกลางๆของหลวงพ่อครับยุคกลางๆของหลวงพ่อคูณ ปลุกเสกเข้มขลังครับเจตนาดีเพื่อ ด้านหลังครับด้านหลัง เป็นยันเนาะครับเนาะสมเด็จปริสุทโธวัดเจริญพจน์โอ้สวยครับสวยสวย ไปพบไปเจอ ความสวยงามก็อดบ่ได้ครับ อดไม่ได้ก็ต้องเช่ามาเช่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับ มื้อนี้ ผมก็ได้เอามาให้ดู คือสมเด็จ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ สมเด็จปริสุทโธวัดเจริญพจน์เมื่อวานเบิ่งองค์นี้ไปเนาะครับเนาะวันก่อนดูองค์นี้ไป อืม สำหรับมื้อนี้ครับผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิเอาหลวงพ่อองค์ใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับพระก็มีมากมายหลายรุ่นหลายอาจารย์อยู่ครับที่ผมได้มาก็บ่ทันได้เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะพระเหรียญก็มีพระผงก็มีครับ ก็ทยอยเบิ่งกันไปเนาะครับเนาะทยอยดูกันไป ผมบ่ได้รับเช่าพระเด้อครับ ผู้ใดเอาพระมาให้ผมเช่าผมไม่ได้เช่านะครับ นอกจากผมไปพบไปเจอแล้วผมถูกใจผมเช่ามาเฉยๆครับ ผมจะเช่ามาเท่านั้นครับ ผมไม่ได้รับเช่านะครับ แต่ผมปล่อยเช่าได้ สำหรับมื้อนี้กับผมขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนองทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับ เดินทางไกลๆปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆครับ ไปมาก็ระวังตัวนำเด้อครับ เป็นห่วงเป็นใยครับโรคภัยไข้เจ็บมันแฮงหลายครับ ตอนนี้โควิดก็กำลังระบาดเนาะครับเนาะ ไปไสมาไสก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เป็นห่วงเป็นใยจากใจน้อยๆของนาคราชเมืองสุรินทร์ นาคราชสายมงคลครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ